twenty twenty-four 이제훈 Fan Meeting Asia Tour JEHOON's Favorite Love in Bangkok ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ อ่าโอ้โหวันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ มีพี่ๆมากันเยอะเลย แล้วก็มีแฟนคลับมาอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมญี่ปุ่นธนัทรับหน้าที่เป็นพิธีกรยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม warm ก่อน ไหนเร็ว อ่า นี่ อันนี้วอร์มเครื่อง แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกของเราขึ้นมาแล้วต้องดังกว่านี้โอเคไหมครับ โอเคนะ วันนี้พกเสียงกันมาเต็มที่เลยนะฮะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเจอกับพระเอกหนุ่มคนนี้เลยนะครับ อีเจฮุนครับผมอ่ะเสียงมาแล้วครับ เสียงมา สวัสดีครับ โอ้ยเสียงมีแค่นี้นะขออีกนิดนึงได้ไหมเอ่ย
สวัสดีครับผม이제훈ครับ
นี
คิดถึงครับ
่
คิดถึงครับ
อ่าคิดถึงครับใช่ไหมที่เมื่อกี้พูด
ใช่ค่ะคิดถึงครับ 보고 싶 었다 그랬죠?
อ่า
네.
อ่าโอเค เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยนะครับเชิญนั่งเลยครับผมแม่โอ้โห
그럼 앉으 실게 요.
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ตื่นเต้นแทนพี่ๆทุกคนด้วยที่วันนี้ได้มาเจอกับคุณอีเจฮุนที่นี่แบบตัวเป็นๆเลยนะฮะเออเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับผมรู้สึกไงบ้างฮะ
아, 제가 오늘 이렇게 공항에 도착해서 또 이렇게 나오는데 굉장히 또 많은 팬분들이 반겨주셨어요. 제가 오 개월 만에 이 또 방콕에 방문을 하는 거거든요. 그래서 너무너무 오고 싶었고 그래서 또 팬미팅으로 이번에 여러분들을 만나 뵐 수 있게 되어서 진짜 너무 설레이고 기분이 매우 좋습니다.
วันนี้เพิ่งมาถึงเมืองไทยนะครับ แล้วตอนมาถึงที่สนามบินเดินออกมาปุ๊บแฟนๆมารอเยอะมากๆ มีความสุขมากๆนะครับ
อ๋อ
แล้วก็รอบนี้เนี่ยมากรุงเทพในรอบ ห้า เดือน และครั้งนี้ยังพิเศษเป็นแฟนมีตติ้งด้วยก็รู้สึกดีใจเป็นพิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยครับ
อืม
มีความสุขมาก
อ่าแล้วได้ข่าวว่าคุณเอเจฮุนเนี่ยก็ชอบเมืองไทยมากๆเลยใช่ไหมฮะเคยมาเที่ยวเมืองไทยแบบคนเดียวด้วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
제가 어, 팬분들은 아실 텐데 맨 처음으로 제가 그 해외로 여행을 갔었던 게 태국 어, 방콕이었고 그리고 파타야였어요.
คิดว่าแฟนๆ น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วว่า การไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกคนเดียวของผมคือประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นได้มากรุงเทพกับพัทยา
อ๋อ
그리
อ๋อ
근데 재밌는 게 제가 혼자 갔잖아요. 근데 같이 갔었던 그 팀이 있었는데 패키지 여행이었거든요. 근데 그 여행객들의 대부분이 신혼부부였어요. 그 신혼부부 사이에서 혼자서 <laughs> 같이 이렇게 여행하는데 어, 아, 나중에 진짜 사랑하는 사람이 있으면 또 이렇게 방콕과 파타야를 오고 싶다라는 생각을 했었는데 아직 실천을 못했네요.
แล้วก็มีเรื่องราวสนุกๆนิดนึงก็คือตอนนั้นที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยอะค่ะมาเป็นเหมือนแพ็กเกจทัวร์แล้วเขาบอกว่าเขามาคนเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าคนอื่นๆที่อยู่ในทัวร์เป็นคู่รักเป็นคู่แต่งงานใหม่กันหมดเลย
ครับ อืม อา โอ้โฮ
ก็เลยเหมือนเหงาอยู่คนเดียวในทัวร์ก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีคนที่เขารักแล้วเนี่ยวันนั้นอยากจะกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้
เออ โอ้โฮ <laughs> อะ ยังไงก็ตั้งหน้าตั้งตารอวันนั้นนะครับ
모르죠. 또 방콕에서 어떻게 또 돌아다니다가 만날 수 있을지.
ก็ใครจะไปรู้อะครับอยู่ในเมืองไทยเดินเล่นในกรุงเทพอาจจะเจอก็ได้นะคนนั้นน่ะ
โอ๊ย แหม มาถึงเปิดงานแถลงข่าวก็หยอดไปก่อนเลยนะครับเนี่ย <laughs> แล้วคิดว่าอะไรคือแบบเสน่ห์ของเมืองไทยที่ทำให้คุณอีแจฮุนเนี่ยชอบเมืองไทยขนาดนี้อะครับ
제가 방금 말씀드린 것처럼 아, 태국에는 너무나 친절하고 멋진 사람들이 많은 것 같아요. 그래서 밤에도 제가 자주 돌아다니는데 안전하고 그리고 항상 사람들이 친절하게 이렇게 대해주시니까 기분이 좋아서 그래서 오늘 저녁 그리고 내일 팬미팅이 끝나고 나서도 만약에 제가 좀 체력이 된다면 아, 한없이 다 돌아다닐 것 같아요.
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือคนไทยใจดีมากๆแล้วก็เป็นคนน่ารักกันทั้งนั้นเลยเวลาออกไปเที่ยวเนี่ยตอนกลางคืนก็มีออกไปเหมือนกันก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากๆด้วยก็เลยคิดว่าครั้งนี้ที่ได้มาเมืองไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันนี้ตอนหลังจบ
ครับ อืม อา
press conference หรือว่าพรุ่งนี้หลังจากจบ fan meeting เนี่ย
ครับ
ถ้าร่างกายยังไหวถ้ายังมี energy อยู่อยากจะออกไปเที่ยวเมืองไทยให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
อา โอ้โฮ ผมว่าต้องได้รับ energy กลับไปเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนจากแฟน ๆ ชาวไทยในงานในครั้งนี้นะครับ อา ทีนี้มีคำถามยอดฮิตเลยไม่ถามไม่ได้นะครับ อาหารจานโปรดที่เป็นอาหารไทยเนี่ยชอบอะไรครับ?
어, 제가 태국 음식을 이렇게 나열해서 얘기하려면은 저는 몇 시간이고 얘기할 수 있을 것 같아요.
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เรียงมาหมดเลยว่าชอบอะไรบ้างใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ
โอ้โฮ
우선 제가 이제 태국 식당에 간다면
สมมุติถ้าไปร้านอาหารไทยปุ๊บ
อา
전 쏨땀을 달라고 할 거예요.
จะสั่งส้มตำก่อนเลย
예.
ส้มตำเหรอครับ
예.
ทีนี้เป็นส้มตำไทยหรือว่าส้มตำปูปลาร้า อะไรอย่างเงี้ย
네. 어, 일단은 저기 샐러드 같은 느낌의 쏨땀을 시키는데 어, 다양한 만약에 소스가 있다면 다 시켜보고 싶네요.
ก็เอาง่ายๆจะเป็นส้มตำ basic basic ก่อนเหมือนส้มตำไทยที่หน้าตาเหมือนสลัดก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีซอสหลายรูปแบบก็อยากจะลองสั่งให้ทานดูหมดเลย
อ๋อ อา ครับ นี่ผมแนะนำนะครับ ส้มตำปูปลาร้าพริก สอง เม็ด เออ
오.
อ๋อ เป็นแบบว่าไทย original style เลยครับ
아, 제가 그 스타일을 좋아하는 거예요.
ชอบแนวนั้นเลยครับ
네.
อ้าว โอ้โฮ ถ้างั้นต้องลองเลย
네.
네.
อ่าฮะอ่ะ
그리 고 어, 똠양꿍을 시키고
แล้วก็สั่งต้มยำกุ้งด้วย
อื
푸파 콩 커리를 시키고
ม
ปูผัดผงกะหรี่ด้วย
그리고
ครับ
팟타이를 시켜야 합니다.
แล้วก็ผัดไทยด้วยครับ
네.
อ่า
근데 제 가 혼자 다 먹을 거거든요.
ผมกินคนเดียวหมดเลย
<laughs> หมดทุกจานกินเรียบเลยนะฮะ
다 먹을 수 있어요.
โอ
กินได้ค
제가 너
้
รับ
무 좋아해서 다. 그리고 마지막으로 이제 망고 sticky rice를 시켜서 먹을 겁니다.
ทานคนเดียวได้หมดเลยเพราะว่าชอบมากทุกเมนูเลย แล้วก็สุดท้ายต้องสั่งข้าวเหนียวมะม่วงทานด้วยเพราะว่าชอบมากๆครับ
อ่า ปิดท้ายวันใช่ไหมฮะ
네.
แล้วตั้งแต่มาถึงเมืองไทยครั้งนี้นะฮะได้ลองกินเมนูที่พูดมาบ้างหรือยังครับผม
어, 아직 못 먹었어요. 그래서 오늘 이렇게 여러분들 만나 뵙고 저녁으로 맛있는 거 먹으러 가려고요.
วันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทานเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้หลังจากได้เจอทุกคนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะไปทานอะไรอร่อยๆครับ
อ๋อ อ่านี่นะฮะเดี๋ยวรอดูติดตามทางโซเชียลมีเดียว่าไปทานเมนูอะไรแล้วกันนะครับผมนะฮะแต่ทีนี้มาพูดถึงงานแฟนมีตติ้งของเราบ้างดีกว่านะครับสำหรับงานในครั้งนี้ สองพันยี่สิบสี่ อี JEHOon Fan Meeting Asia Tour นะครับ JEHOON's Favorite Love in Bangkok เนี่ยมีไฮไลท์อะไรรอแฟนๆอยู่บ้าง
제가 작년에 방콕에 와서 팬미팅을 했을 때 vacation이라는 주제로 하, 만약에 내가 뭐 휴가를 간다면 여행을 간다면이라는 주제로 여러분들을 만났다면 이번에는 제가 좋아하는 거, 좋아하는 것에서 이야기를 하고 그리고 여러분들이 좋아하는 것은 무엇인지를 제가 좀 듣고 싶은 그런 시간을 갖고 싶어요.
อย่างคราวที่แล้วที่ผมมีโอกาสได้มาแฟนมีตติ้งที่เมืองไทยอะครับตอนนั้นธีมงานมันจะเป็นชื่อ
ครับ
vacation
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าผมได้ไปท่องเที่ยวเนี่ยผมอยากจะทำอะไรแต่ว่าในรอบนี้เป็น
ครับ
favorite ใช่ไหมครับ ก็อยากจะมาบอกทุกคนว่าผมมีอะไรที่เป็น
อืม
favorite ที่ผมชอบบ้าง แล้วก็ทุกๆคนชอบอะไรกันบ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันในงานนี้
อ๋อโอเคแสดงว่าในครั้งนี้จะมีการ interact กับแฟนๆด้วยใช่ไหมฮะ
그래서 어 제가 뭐 같이 함께하는 제작진들이 어떻게 반응하실지 모르겠는데 좀 더 가까이서 다가가서 어, 눈을 마주치고 싶어요.
คือผมก็คุยกับ staff ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า staff เขา react ยังไง แต่ผมบอก staff ไปว่า
อ่า
ผมอยากไปใกล้ทุกคนแบบสุดๆ อยากไปจ้องตาทุกคนเลย
โอ้โหนี่ข้างหลังแบบว่ายิ้มกันใหญ่นะฮะวีดว้ากันใหญ่เลยข้างหลังนะครับวันนี้เออพรุ่งนี้ได้ฟินกว่านี้แน่นอนหายห่วงเลยนะทุกคน
네.
และได้ข่าวว่าเอ่อมีการแบบซุ่มฟิตซ้อมมาอย่างดีเลยนะฮะวันนี้เนี่ยพอจะสปอยนิดนึงได้ไหมครับว่าในงานพรุ่งนี้เราจะได้เจออะไรบ้างได้ฟังอะไรบ้าง
ครับผม
어, 뭐 저를 좋아하시는 팬분들은 아시겠지만 제가 사실 노래를 그렇게 잘하지는 못합니다.
ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับที่ชอบผมอยู่แล้วน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วว่าผมร้องเพลงไม่ค่อยเก่งครับ
อืม
그래도 여러분들께 부족한 실력이지만 마음을 담아서 노래를 좀 하려고 준비를 했어요.
ถึงแม้ว่าผมอาจจะ skill การร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็จะใส่ความรักที่ผมมีให้กับทุกคนลงไปในเพลงนั้น แล้วก็จะร้องให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้โห
근데 그 노래 인데 그 노랫말의 그 가사가 어, 우리 팬분들한테 좀 해주고 싶은 말이에요.
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเนื้อเพลงในเพลงพรุ่งนี้ที่จะร้องอะครับมันเป็น
ครับ
message ที่ผมอยากจะบอกแฟนๆของผม
อ่าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ทุกคนต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับว่า message นั้นคืออะไรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะฟังนิดนึงเป็นแบบน้ำจิ้มสักแบบท่อนหนึ่งได้ไหมฮะวันนี้ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่อยู่ที่นี่
I love you, I love you. <laughs> 이 정도?네.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะปรบมือหน่อยครับทุกคนนี่
내일 더 잘 부를게요.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตั้งใจร้องนะครับ
<laughs>
อ่ะรอติดตามฟังได้เลยนะฮะ แต่ทีนี้นอกจากแฟนมีตที่เอเชียทัวร์แล้วนะฮะ ตอนนี้ผลงานมีอะไรอัปเดตบ้างครับ ให้แฟนๆได้ติดตามกัน
제가 또 열심히 드라마 촬영을 하고 있는데요. 아마 네.
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ตั้งใจถ่ายละครอยู่นะครับ
내년 초에 어, 여러분들께 굉장히 또 새로운 모습의 작품으로서 인사를 드릴 것 같고, 아, 그 전에 제가 어, 방콕에 다녀와서 어, 집에 돌아가잖아요. 그럼 바로 다시 짐을 푸른 다음에 짐을 싸야 해요. 제가 여행 예능을 어, 핀란드로 가게 돼서 다음 주 어, 화요일에 출발합니다.
อ่ะก็เรื่องละครก่อนนะครับที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เนาะน่าจะได้ดูกันประมาณช่วงต้นปีหน้าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเดี๋ยวหลังจากผมกลับจากกรุงเทพไปเนี้ยกลับบ้านไปปุ๊บแบบแกะของออกจากกระเป๋าปุ๊บผมต้องจัดกระเป๋าเดินทางใหม่อีกรอบเลยเพราะว่าผมกำลังจะไปร่วมรายการวาไรตี้เป็นรายการ
ครับ อืม อ๋อ
Travel เดินทางจะไปที่ฟินแลนด์ครับ
อ๋อโอ้โฮ
อ่าให้รอติดตามกันด้วย
อา
남자 네 명이서 어, 낯선 곳으로 가서 어, 뭐라고 해야 되지? 그 일주일간 그곳에 정말 살아보는 거, 그거를 체험하는 프로그램인데 아마 오- 올해 하반기에, 하반기에 어, 방송할 예정이니까 기대도 많이 해주셨으면 좋겠어요.
ก็คือรายการนี้นะครับจะมีผู้ชายทั้งหมด สี่ คนด้วยกันไปเที่ยวไปลองใช้ชีวิตในที่ที่ตัวเองไม่คุ้นเคยเป็นเวลาประมาณ
ครับ
หนึ่ง อาทิตย์แล้วก็รายการเนี้ยครับจะฉายช่วงประมาณปลายปีนี้ฝากทุกคนรอติดตามด้วย
อื ม อางั้นก็รอการติดตามการออกเดินทางครั้งใหม่ของคุณอีเจฮุนได้เลยนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวได้เจอกันก่อนแน่นอนนะฮะความฟินก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่เลย วันนี้ก่อนจะไปให้คุณอีเจฮุนเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนๆวันนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะ
아, 오 개월 만에 보는 건데 왜 이렇게 시간이 빨리 갔는지도 모르겠지만 생각해보면 아, 이 빨리 갔었던 시간이 여러분들을 만나고 싶은 마음에 그렇게 시간이 빨리 가지 않았나 생각이 들고, 네.
ไม่ได้เจอกันมา ห้า เดือนใช่ไหมคะผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังเลยพอมาคิดดูอีกทีก็เป็นเพราะว่าผมคิดถึงทุกคนไงเวลามันเลยวิ่งไปเร็วมากๆ
โอ้โห
만나고 싶었던 만큼 내일 정말 저는 여러분들 가까이서 많이 많이 볼 거예요. 그러니까 저랑 이렇게 눈 마주쳐도 피하지 말아주세요.
ผมคิดถึงทุกคนมากๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมจะเอาความคิดถึงนี้เนี่ยมาหาทุกคนจะมาเจอทุกคนแบบใกล้ๆเลยแล้วก็ผมจะจ้องตาทุกคนเลยถ้าจ้องตาใครอย่าหลบตานะ
อ่าห้ามหลบตานะครับพรุ่งนี้ห้ามหลบเลย แต่ข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดคิดถึงคุณอีเจฮุนนะฮะบอกให้เขาฟังดังๆวันนี้ได้ไหมครับ คิดถึงหรือเปล่าเอ่ยคิดถึงไหมฮะ ดังกว่านี้ได้ไหมครับผมอ่า <laughs> เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ๆเนี่ยเก็บภาพคุณอีเจฮุนนะฮะแบบทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่านะครับช่วงนี้อ่าเชิญเลยครับนี่นะฮะ
네.
รับรองว่าฟินแน่นอนนะฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดทุกท่านด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะฮะ
감사합 니 다.
ก็ต้องขอบคุณผู้จัดนะครับอย่าง